ครับอันนี้เป็นบันไดน้ำแข็งนะฮะ ที่เขาทำเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง นะฮะ ทางขึ้นนี่ก็เป็นบันไดน้ำแข็ง หนาวเย็นส่วนอันนี้ เขาก็เป็นช่องให้เดินเข้านะครับ เดินเป็นเขาวงกตของน้ำแข็งนะฮะ เป็นช่องเขาวงกต ที่เด็กนักเรียนกำลังเดินเดินกันเนี่ยนะ เดินแบบเขาวงกต เดินซ้ายเดินขวาเดินให้พอใจนี่น้ำแข็งล้วนๆนะครับ น้ำแข็งจริงๆ มียามเฝ้าอยู่นะฮะ ท่านยามคนนี้ก็เฝ้า วงกตน้ำแข็งแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแกะสลักน้ำแข็ง นะ ลอดไปข้างใต้ได้ ขึ้นไหม
เป็นสไลเดอร์
เหรอ นะขึ้นไปเสร็จนะครับ ทุกคนก็สไลเดอร์ลงมานะครับ แบบไม่กลัวความหนาวเย็นเลยนะ นะ เป็นสไลเดอร์ลงมานะครับ นี่ฮะ